ไปครับผม ดูแงบกันอีกหลัง อยู่เนี่ยนะนู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยแงบดิ้นแงบดิ้นโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหอุ้ยอุ้ย กบใหญ่กบใหญ่ นี่ครับผม โอ้ ดูท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ยดูหลักที่สี่ด้วยกัน อยู่ข้างหน้านะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ ดุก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 อยู่ เอ้าเดี๋ยวนะดูดิ นั่นแน่ นู่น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  ดูนะ เอ้าโดนอยู่โดนอยู่ อย่างนี้สวย เป็นยังไงครับผม เหยื่อแทบไม่เหลือเลยครับผมเนี่ย อะไรครับเนี่ย เหยื่อแทบไม่เหลือเลยแต่ไม่มีตัวเลย ไม่มีรอยแหกออกนะผมเนี่ยเฮ้ยโอ้นี่ไง หนู สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ ก็วันนี้ ผม อันนี้ครับผมเอาแงบนะผมเนี่ย แงบกบนะผมจะเอามาใส่ไม้ริมคลองเนี่ยนะผมเนี่ยผมจะลงอยู่ริมคลอง เมื่อรอบที่แล้ว ผมเอา <laughs> เบ็ดกบมาลงครับผมก็คือว่ามันกินนะผมแต่ทีนี้ว่ามันไม่ติดเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงดิ้นแหลกแล้วผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองเอาแงบกบมาใส่ดูบ้างฮะวันนี้ผมมีแงบกบมาอยู่แค่6หลังนะผมก็มีอยู่แค่นี้ฮะที่ผมทำไว้นะครับผมเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ผมเป็นทางเข้าแค่ทางเดียวนะฮะผมจะบังคับให้เข้าแค่ทางเดียวอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดักด้วยกันนะ หมายผมก็จะเป็นอย่างนี้นะผมเนี่ยฮะตรงนี้เป็นคลองผมเนี่ย ก็หมายริมคลองนะ ผมพายเรือมาตอนกลางคืนผมเห็นมีว่าผมเนี่ย ทีนี้ว่ามันออกมาอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้แล้วผมลองเดินเข้ามาดูอ้าวตรงนี้มันเป็นช่องน้ำผมเนี่ยน้ำจากคลองที่ว่ามันเข้ามาเมื่อตอนน้ำขึ้นนะผมเนี่ย น้ำก็ไม่ลึกครับผมน้ำก็อยู่ประมาณหัวเข่าเนี่ยผมว่ากบมันน่าจะมาซุกอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะผมเนี่ยผมมาลงเบ็ดกบตรงนี้ <laughs> มีรอยกินนะผมแต่ว่ามันไม่เข้า <laughs> แต่ว่ามันไม่ติดไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าอะ อ่ะเดี๋ยวผมลงให้รับชมอะ ครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเอาแถวๆตรงนี้นะผมตรงที่ผม ลงเบ็ดเนี่ยแหละจะลองดูนะตรงนี้เลย มันตกใจลูกยางเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เนี่ย เนี่ย ทำเป็นขี้เลนขี้เลนนะ นี่ฮะ จะดักประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ถึงจะเอาหญ้าปิดไว้ตรงนี้นะผมเนี่ย ละเลงตรงนี้นะฮะ กบมันตกใจลูกยางผมไม่รู้ฮะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนะครับผม นี่นะผมเหยื่อปลาสับนะผม มี6หลังแบ่งกันนะเนี่ย ไหนเนี่ยรูอยู่นี่ครับผม นี่เลยใส่เข้าไปเลย เนี่ย เหยื่อ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ทาปากหน่อยนะผมเนี่ย ทาไว้ทางนี้ให้มันแบบว่าให้กลิ่นมันแรงๆนะฮะ เนี่ย ให้กลิ่นคาวมันแรงๆหน่อย กบเขาจะมาหานะผมเนี่ย แล้วกบเขาได้กลิ่นเขาก็จะมานะผม ปักเบ็ดไม่เข้าก็ไม่กินนะผมกินครับผมแต่ไม่อยู่ เบ็ดของผมสงสัยตัวมันเล็กอะเดี๋ยวจัดนี่เลยฮะ ไม่เข้าก็เอาแงบเลยครับผมเนี่ย <laughs> จัดไปเลยครับผมอ้าว โอเคหลังแรกนะไปเดี๋ยวไปดูกันอีกหลังอะ อีกหลังนึงนะผมเนี่ยผมจะเลือกตรงนี้นะผมเนี่ย ตรงนี้ผมว่าสวยงามอยู่อะ ผมลงตรงนี้มีรอยกบมากินอยู่อะ เดี๋ยวฝาดเปงอะ ก็เป็นที่ก่อนนะนี่ฮะ ก็วางแงบนะผม สวย นี่ละลองดูก่อนดิเป็นยังไง นี่นะ นั่นนะเดี๋ยวเอาอันนี้สักหน่อย ตรงนี้ก็ยันซะละ นี่นะ ลองดูสิได้ครับผมเนี่ยสวยงามเลย เหยื่อใส่ไหม นี่ครับผม หัวปลา <laughs> ยัดใส่ไปเลยฮะ เหยื่อมีเยอะก็มันได้ กลิ่นแรงๆได้เข้าง่ายๆนะผม นี่เลย เศษหาอะไรมาโปะนะครับผม หายามาโปะนะฮะ หาเศษเล็กๆนะครับผม กินมาให้มันคาวๆนะฮะ เอาใส่สักหน่อยฮะ ยาหน้านี่ครับผมเป็นเหยื่อล่อนะฮะ เป็นเหยื่อล่อนะ ทาไปนะ กบเข้ามาเขาก็จะได้มีทางเข้านะผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีก็ตอนเช้าเลยนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวผมขอดักฮะ
ครับผมสวัสดีตอนตี 4นะผมฮะ ก็ผมพามาดูแงบด้วยกันนะผม วันนี้ผมมาเช้านะฮะวันนี้ผมจะไปทำงานนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ผมลงไป6หลังนะครับผมก็ ผมลงไว้ตรงฝั่งป่ายางใน2หลัง ก็ฝั่งตรงฝั่งคลองผมอีก2หลังแล้วก็ไปฝั่งทางบ้านผมอีก2หลังเป็น6หลังนะผม หมายนี้เมื่อวานนี้ผมเอาทากลิ้นหมามาใส่ไปด้วยฮะตรงที่ดักแง่นะผมใส่ไป3หลังเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันว่าจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะผมโอเคครับมาลุยด้วยกันเลยครับผม ดูหลังที่เรารีวิวไว้หลังแรกนะครับผมข้างหน้านะครับผม เป็นยังไงฮะ ดูด้วยกันเลยครับผม เตี้ยมีเอ่ย ไงครับไงครับ นะ ยังอยู่กับผมวันนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชม เบ็ดผมอะ ดูนะผมปักเบ็ดไว้ด้วยนะผมนะเอ้าเดี๋ยวดูดิ อุ้ย คันเบ็ดหายผมเดี๋ยวดูด้วยกันเลย นี่ ผมปักไว้ตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผม โอ้นี่โอ้โห อะไรครับ เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม ตัวเบ็ดหลุดไปเลยครับผมเนี่ย โอ้มันดึงอีท่าไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ ดึงเบ็ดขาดเบ็ดหลุดไปเลยโอ้โหหลังแรก ต้องใส่ปลาไหลครับผมเนี่ยโอ้อดอีกอ่ะไม่เป็นไรไปดูกันต่อ ให้ผมดูกันต่อ ดูหลังนี้บ้างตรงนี้ก็มีนะผม เอ้าเนี่ยครับผม เอ้าดูเนาะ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  ดูเนาะ เอ้าเอาหลังนี้โดน อะไรครับอะไรครับ ฮัลโหล อ่ะดูเลยครับผม เอ้าน้ำคลองมันเข้าได้ครับผมเนี่ย อุ้ยโอ้โหอุ้ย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 เอาเรื่องครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โห แน่แน่ อือ มาครับ เอา โอ้ ผมลงไว้สอง <laughs> ไว้สามหลังนะผมเนี่ย โดนทั้งสองหลังเลยผมเนี่ย น้ำคลองมันเข้าได้ผมเนี่ยมันติดคลองนิดเดียวนะเนี่ย ช่วงน้ำขึ้นเนี่ยเหมือนปลากระโดดเข้ามานะเนี่ย เอ้าแจ๋วเลย ปลดได้ไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่โอ้โห นี่ครับผมมู โหตัวเบ็ดออกมาอยู่ข้างนอกเลยผมเนี่ย โอ้โห สวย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 ครับผมเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็เกือบครึ่งโลแล้วผมเนี่ย ไม่ใช่เกือบครึ่งโลครึ่งโลเลยผมเนี่ยใหญ่อยู่ฮะเดี๋ยวเราไปดูแงบกันอีกหลังฮะตรงนี้ครับผม ไปครับผม ดูแงบกันอีกหลัง อยู่เนี่ยนะนู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยแงบดิ้นแงบดิ้นโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหอุ้ยอุ้ยกบใหญ่กบใหญ่ นี่ครับผม โอ้ ดูครับท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ โอ้ย สองตัวพี่วิกแล้วโอ้โห โอ้โหกบในกบเท่าเลยครับผมเอ้ามาดูดูดู อ๋อโห อ้าว แงบทำงานแล้วครับแงบทำงานแล้วครับโอ้โห แงบเผื่อพังครับผม <laughs> นี่นะครับผมเนี่ย โอ้โห ใหญ่จัดใหญ่จัด หลังนี้ ทากไม่ทำงานนะผมเนี่ย สวยงามสวยงาม อ้าวสวยงามเลย อ่ะ ไปฮะเดี๋ยวเก็บก่อนดูเนี่ยหลังที่สามบ้างครับผม หลังที่สามอยู่นี่นะ เอ้าเหยื่อหมดครับผม เหยื่อหมดแต่ไม่มีตัวเข้า แรกมันมีตัวเข้าไปกินนะครับผมเดี๋ยวดูนะฮะ ดูนะฮะ นี่ครับผมเหยื่อหมด มีตัวเข้าไปกินตัวอะไรเข้าไปกินครับเนี่ยเขียดนะฮะ อาจจะใช่ครับผมเนี่ย เหยื่อไม่มีเหลือเลย จะบอกว่ามดมันก็กินให้หมดนะฮะแต่ไม่มีรอยแหกออกนะผมไม่ใช่กบแน่นอนนะ นี่ฮะ อ่ะไม่เป็นไรเราไปดูหลังต่อไปฮะหลังที่สี่ ดูหลังที่สี่ด้วยกัน อยู่ข้างหน้านะครับผม อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมโดนอยู่ ดุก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 อยู่ เอ้าเดี๋ยวนะดูดิ นั่นแน่ นู่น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  ดูนะ เอ้า โดนอยู่โดนอยู่ อย่างนี้สวย สวยงามสวยงามโอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย นี่นะครับโอ้ โห สวยงามสวยงามเลย อ่ะนี่นะฮะ โอ้ตัวที่สี่ตัวที่หลังที่สี่ครับผม ตัวที่สามนะครับผมหลังนี้อ้าวโอเคไปฮะไปดู หลังที่ห้าเลยกันนะ ไปผม ดูหลังที่ห้าเลยกันนะ เป็นยังไงนะครับ หลังที่ห้าเอ๊ะ เสียงอะไรเสียงปลาเสียงอะไร หลังที่ห้าหลังที่ห้า ดูดิครับ เป็นยังไงครับผม เหยื่อแทบไม่เหลือเลยครับผมเนี่ย อะไรครับเนี่ย เหยื่อแทบไม่เหลือเลยแต่ไม่มีตัวเลย ไม่มีรอยแหกออกนะผมเนี่ยเฮ้ยโอ้นี่ไง หนู อ๋อ ยังแสบแล้วอย่างนี้ครับผม กบไม่ได้แต่หนูแหกเข้าไปแล้วผมไปกินปลาสับ จัดไปครับผมอย่างนี้เจอกัน <laughs> โอ้โหไปฮะ อันสุดท้าย เป็นยังไงนะครับผม หลังสุดท้ายยังเงียบครับผม <laughs> หลังนี้เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม แต่ โดนในนี้ซะอีกครับผมโอ้โดนหนูกัดซะอีก ได้เรื่องเลยอย่างนี้ เดี๋ยวผมต้องมาจัดการหนูแล้วอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดักรอบแรกก็กัดซะเลยนะไปเดี๋ยวเราสรุปกบด้วยกันนะ ก็สรุปวันนี้นะผมเนี่ย ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะผมกบ3ตัวนะฮะ โอ้โหกบอย่างใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะมีแต่กบเท่าทั้งนั้นเลยครับผมวันนี้กบแก่นะฮะผม สวยงามเลย ต้องใหญ่ๆอย่างนี้ครับผมนี่ฮะโอ้โห คุ้มค่าผมเนี่ย คุ้มค่ากับค่าปลานะครับเนี่ย <laughs> อ๋อนี่นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม ตัวนี้หงายท้อง ใหญ่ๆเลยนะผมเนี่ย3ตัวเป้งๆบิ๊กๆเลยนะฮะ โอ้โห หลบทำมาหลบกันนะเนี่ยเรียบร้อยนะผม แล้วก็ปลาช่อนอีกหนึ่งตัวนะฮะ ดูปลาช่อน ปลาช่อนนี่ เบ็ดหลุดไปคันหนึ่งนะครับผมนะฮะถ้าลองไม่หลุดนี่ครับผมตัวปลาช่อนประมาณครึ่งโลครับผมเนี่ย อ่ะก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม